โรงเรียนวัดอ่างทอง ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลทุ่งหวัง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด แปดสิบเก้า คน ปัจจุบันมีนักเรียนโรงเรียนบ้านยางงาม เรียนรวมจำนวน เก้า คน รวมทั้งสิ้น เก้าสิบแปด คน วิสัยทัศน์ จัดการศึกษาให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข ได้ตามมาตรฐานการศึกษา ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น และเทคโนโลยีได้ตามความเหมาะสมกับนักเรียน ภายใต้การบริหารจัดการที่ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน ภายใต้การบริหารงานของนางชวีวรรณเอกดิลก ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดอ่างทอง โรงเรียนวัดอ่างทอง จัดระบบการดำเนินงานยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ ตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข คือ มาตรการด้านการป้องกัน มาตรการด้านการค้นหา มาตรการด้านการรักษา มาตรการด้านการเฝ้าระวัง และมาตรการด้านการบริหารจัดการ ภายใต้กลยุทธ์ สี่ต้องสองไม่ สถานศึกษาต้องมียุทธศาสตร์ มีแผนงาน มีระบบข้อมูล ต้องมีเครือข่าย ไม่ปกปิดข้อมูลและไม่ไล่ออก หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนวัดอ่างทองได้จัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยมีคณะกรรมการดำเนินงานในแต่ละห้อง แบ่งออกเป็นฝ่ายงานต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายการเรียน มีหน้าที่ช่วยเหลือในด้านวิชาการเกี่ยวกับการเรียน สอง ฝ่ายการงาน มีหน้าที่ดูแลความสะอาดเรียบร้อยในห้อง สาม ฝ่ายกิจกรรม มีหน้าที่จัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ในห้องเรียนและนอกห้องเรียน สี่ ฝ่ายสารวัตรนักเรียน มีหน้าที่สอดส่องดูแลความเรียบร้อยทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์โดยมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมบูรณาการการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องยาเสพติดในทุกกลุ่มสาระ กิจกรรมต่อต้านยาเสพติดโดยนักเรียนเช่น การจัดป้ายนิเทศ การรณรงค์เรื่องยาเสพติด กิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิตได้แก่ การปลูกพืชผักสวนครัว การเพาะเห็ดฟาง การทำแหนมเห็ด และการทำพวงหรีด กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ การเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมค่ายคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรมอาสา การทำเวรพื้นที่และห้องเรียน มีแหล่งเรียนรู้ ค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต และมีการเชิญวิทยากรภายนอกมาให้ความรู้กับนักเรียน สอง มาตรการด้านค้นหา โรงเรียนวัดอ่างทองได้มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการประเมินตนเองหรือ เอส ดี คิว และมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีการสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับการใช้สารเสพติดของนักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และดำเนินการคัดกรองสภาพการใช้สารเสพติด ลงในระบบคัดกรอง ซี เอ ที เอ เอส สาม มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนวัดอ่างทอง ดำเนินงานตามมาตรการด้านการรักษา โดยมีการกำหนดนโยบาย แต่งตั้งคณะดำเนินงาน สร้างเครือข่ายในการบำบัดและรักษา และจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ ซึ่งทางโรงเรียนดำเนินการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล พบว่าไม่มีนักเรียนที่มีความเสี่ยงและเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โรงเรียนวัดอ่างทอง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ความรู้และแนวทางการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง มีพฤติกรรมไม่เสี่ยงในเรื่องยาเสพติด โดยการเชิญวิทยากรครูแดมาให้ความรู้กับนักเรียน และมีการจัดป้ายนิเทศทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน มีการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ประชาสัมพันธ์ข่าวสารและโทษของยาเสพติด การอบรมหน้าเสาธง การให้ความรู้แก่ผู้ปกครองและนักเรียน ในวันประชุมผู้ปกครองก่อนเปิดภาคเรียน ตลอดจนการดำเนินการตามโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักเรียน การเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม การรวมกลุ่มของนักเรียนในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ทั้งการเพาะเห็ดฟาง การทำแหนมเห็ด การทำพวงหรีด การปลูกพืชผักสวนครัว การเปิดตลาดนัดพอเพียง เป็นการส่งเสริมอาชีพให้แก่นักเรียน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ อีกทั้งยังช่วยสอดส่องดูแลความประพฤติของนักเรียนได้มากยิ่งขึ้น โรงเรียนมีคลินิกเสมารักษ์ กิจกรรมหนึ่งชั้นหนึ่งวันพระ และกิจกรรมต่างๆ เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการด้านต่างๆ ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เพื่อเป็นการปรับสภาพจิตใจ ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และอบายมุข สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนวัดอ่างทอง ดำเนินการตามมาตรการด้านการเฝ้าระวัง โดยมีการรับเรื่องราวร้องทุกข์ เกี่ยวกับปัญหายาเสพติดและอบายมุข ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ โรงเรียนวัดอ่างทอง มีการแต่งตั้งคณะดำเนินงาน มีเครือข่ายในการเฝ้าระวัง ทั้งจากหน่วยงานภายในและภายนอก เพื่อดำเนินการรับเรื่องราวปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข ผ่านตู้แดงเสมารักษ์ ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนวัดอ่างทอง ได้ดำเนินการเพื่อสร้างสถานศึกษาปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน โดยเน้นการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย มีการบันทึกทำข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนข้างเคียง ซึ่งจากการดำเนินการในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนได้ดำเนินการโดยใช้หลักบวร ในการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วมกับทุกฝ่าย ได้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง ที่ทำการตำรวจชุมชนตำบลทุ่งหวัง วัดอ่างทอง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านอ่างทอง ทำให้โรงเรียนวัดอ่างทอง เป็นโรงเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติด และมีความปลอดภัยในชีวิต จากรายงานผลการเยี่ยมบ้านของครูประจำชั้น พบว่านักเรียนบางคนมีปัญหาครอบครัว ขาดความรักความอบอุ่น ขาดการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ขาดระเบียบวินัย และบริเวณบ้านพักอาศัยของนักเรียน มีผู้ที่เสพยาเสพติดและแหล่งมั่วสุม ซึ่งหากไม่เข้าไปดูแล อาจทำให้นักเรียนเกิดหลงทางเข้าไปใช้สารเสพติดได้ โดยรู้เท่าไม่ถึงการ และสังคมรอบข้างที่อาจชักชวนเด็กให้ทดลองในสิ่งที่ไม่พึงประสงค์โรงเรียนวัดอ่างทอง จึงใช้รูปแบบบวรโมเดล ในการเสริมสร้างทักษะชีวิต เพื่อพ้นภัยยาเสพติด บวร คือบ้าน วัด และโรงเรียน สามเสาหลักที่ประสานกันเป็นแกนหลักในการพัฒนา ไม่ว่าโลกสังคมและสิ่งแวดล้อมจะเปลี่ยนไป แต่หลักแห่งบวรยังเป็นสามประสานที่มั่นคง โรงเรียนวัดอ่างทอง มีวัตถุประสงค์สำคัญในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเต็มประสิทธิภาพ ทั้งด้านความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร ควบคู่คุณธรรมจริยธรรม ด้วยรูปแบบบวรโมเดล ในการดำเนินงานโรงเรียนวัดอ่างทอง ได้นำวงจร หรือแนวคิดการบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ มาใช้เป็นกรอบในการดำเนินการพัฒนานวัตกรรม และพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ ได้ดังนี้ P Plan การวางแผน การประชุมชี้แจง วางแผนออกแบบกิจกรรม การกำหนดเป้าหมาย D ดู การนำไปปฏิบัติ จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อให้ผู้เรียนห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข C Check การติดตามผล ตรวจสอบว่าบรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้หรือไม่ A Action การปรับปรุงแก้ไข วิเคราะห์ว่ายังมีปัญหาข้อบกพร่องที่ควรมีการปรับปรุงและพัฒนาหรือไม่ โรงเรียนวัดอ่างทอง ดำเนินการปลูกฝังให้นักเรียน มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม รู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดที่ถูก เพื่อสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง นักเรียนเป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระดับดีขึ้นไป ด้วยรูปแบบบวรโมเดล โดยมีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการทั้ง ห้า ด้านดังนี้ โครงการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ซึ่งประกอบด้วยกิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมสถานศึกษาสีขาว กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ประกอบด้วยกิจกรรมสวดมนต์สุดสัปดาห์ กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม โครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัยและความปลอดภัย Health and Safety ได้แก่กิจกรรมกีฬา กิจกรรมการแข่งขันกรีฑาเครือข่าย โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้แก่กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน และกิจกรรมคัดกรองนักเรียน ในการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมของโรงเรียนวัดอ่างทองจะเห็นได้ว่า บวรโมเดลสามารถปลูกฝัง ป้องกัน และสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับนักเรียน ด้วยการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงของนักเรียน มีบ้านซึ่งเป็นรากฐานสำคัญจากผู้ปกครอง มีวัดซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้แก่นักเรียน และมีโรงเรียนซึ่งเป็นสถานที่ศึกษาให้ความรู้แก่นักเรียน เป็นการสร้างนิสัยให้นักเรียน มีนิสัยใฝ่รู้ ใฝ่ทำความดี และใฝ่รักษาสุขภาพ เมื่อนักเรียนมีคุณธรรม หรือคุณลักษณะที่ดี ย่อมไม่นำความรู้ไปใช้ในทางมิชอบ ไม่สร้างความเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น และอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุข พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม